ถ้าเป็นหลวงปู่ศุของค์นี้ก็เป็น พระอีกองค์หนึ่งที่ชอบมากแล้วก็อยู่ในความทรงจำผมตลอดเวลา นี่นะครับองค์จริง องค์เล็กนิดเดียวครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับแล้วแพงด้วย จิ๋วแต่แจ๋วแล้วแพงด้วยนะครับ แพงก็ต้องซื้อครับเพราะว่าไม่มีแล้ว ตั้งแต่ผมเล่นพระมาแบบนี้มีไม่น่าเกิน ไม่น่าเกินยี่สิบองค์ นะครับของหลวงพ่อนะฮะแต่ต้องแบบนี้นะผิวพรรณแบบนี้นะครับ ด้านข้างแบบนี้ดูแล้วแบบนี้นะครับ บางองค์ผมดูแล้วคนละงานกันผมก็ไม่ถือว่าอยู่ในรุ่นนี้นะ นะฮะอันนี้ทันหลวงพ่อแน่นอนแล้วก็ ถึงยุคถึงสมัย หลวงพ่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยสร้างแน่นอนนะครับ หลวงปู่ศุขก็เป็นพระที่ทางชัยนาทเนี่ยนะครับเป็นจังหวัดชัยนาทเนี่ยไปทางเหนือของทาง จังหวัดสุพรรณเนี่ย ถือว่าหลวงปู่ศุขเนี่ยเป็นเป็นพระเกจิคณาจารย์อันดับหนึ่งของ จังหวัดชัยนาทเลยนะครับเกจิคณาจารย์อันดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเป็นสุพรรณก็ต้องหลวงพ่อเนียม นะครับอันนี้ก็หลวงปู่ศุข เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับนี่ นี่ให้ชมดูก่อน ดูสีฮะ ที่เราเล่นกันบางทีที่เห็น ที่ซื้อกันก็จะเป็นสีออกเหลืองแบบทองเหลืองจ๋าๆเลยนะครับแต่ว่าผมขอบอกไว้ตรงนี้ว่า เฉพาะพิมพ์นี้นะฮะ หลวงปู่น่าจะมี โลหะ ที่มีมูลค่าอย่างอื่นผสมด้วยนอกจากทองเหลือง นะครับอันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัว นะครับ ถ้าใครเก็บไปเป็นแนวทางก็โอเคนะครับถ้าใครไม่เชื่อก็ผ่านไป นะครับ น่าจะมีทองคำผสม มีเงินมีนาคแน่นอนนะครับเพราะว่า เราดูพิจารณาจากองค์พระแล้วเนี่ย เนื้อขององค์พระเนี่ยเป็นโลหะที่หล่อไม่เข้ากันเลย มีเกล็ดเป็นทองคำ <coughs> มีเกล็ดเป็น เงินมีเกล็ดเป็นนาคเลยเห็นชัดๆเลยนะครับสำหรับองค์นี้ บางทีเราพูดไปบางคนก็น้องๆก็อาจจะหัวเราะเพราะว่าเอ้พี่เริ่มยังไง แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมผ่านพระมาค่อนข้างเยอะนะครับหลวงปู่ศุขเนี่ย เราก็ พิจารณาเราไม่ได้ฟังอย่างเดียวหรือว่าผมก็ไม่ได้อ่านหนังสืออย่างเดียวไม่ได้ดูรูปอย่างเดียวนะครับ เราทำความเข้าใจกับพระเป็นหลักนะครับส่วนส่วนใหญ่เลยทำความเข้าใจกับพระเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เลย นี่นี่ ในยุคยุคหนึ่งนะครับประภามณฑลราคาสู้หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า พิมพ์นี้ไม่ได้นะครับ สมัยโบราณเนี่ยนักเล่นรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาให้ความสำคัญพิมพ์นี้มากกว่า นะครับ แล้วก็ชอบซื้อพิมพ์นี้กันมากกว่า พิมพ์ประภามณฑลที่มีหน้าตานี่น่าจะ เป็นการแกะแม่พิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการแกะแม่พิมพ์ครั้งแรกก็คือ พิมพ์นี้นะครับแล้วก็ ทางด้านช่างหรือทางด้านหลวงปู่ศุขเนี่ยท่านอยากจะให้พระเนี่ยมีหน้าตาก็แกะแม่พิมพ์เพิ่มขึ้นไปนะครับ แล้วก็แกะรัศมีให้คมชัดเข้าไป นี่ฮะ รอยเทรอยโบราณเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับอยากให้ดูเป็น เป็นวิทยาทานเลยผมมาเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่มือประสานนะครับมีตุ่มๆของสังกติ แล้วถ้าใครมองลึกไปนะครับด้านหูข้างนี้จะมีเนื้อเกินนะครับระหว่างเส้นที่เป็นประภามณฑลแล้วก็ข้างหูเนี่ยจะมีเนื้อเกินนิดหนึ่งนะครับนูนขึ้นมามีทุกองค์นะครับสำหรับพิมพ์นี้ นี่ฮะสีกระทองเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นเกล็ดๆเนี่ยทองทั้งนั้นแหละครับเกล็ดๆเนี่ยทองทั้งนั้น นะครับเกล็ดๆเนี่ยทองทั้งนั้น นะฮะ ด้านข้างเห็นไหมฮะด้านข้างอ้าวข้างบนก่อนเนี่ยเป็นรอยหัก เป็นรอยหักเลยนะครับ นี่ด้านข้างอันนี้เรียบอันนี้เทไม่ไม่ไม่เกินออกมาก็จะโอเคเรียบไป นะฮะ เนี่ยโอ้โหอย่างนี้เห็นชัดเลย เห็นไหมครับเนี่ย โลหะมันไม่เข้ากัน โลหะไม่เข้ากัน แล้วมีรอยจานพุทธตัวพุทธตัวเดียวกับที่อยู่ด้านหลังของพระ สี่เหลี่ยมพิมพ์รัศมีนะครับประมาณรัศมีที่มีหน้าตาก็จะเป็นตัวพุทธตัวนี้แหละม้วนนะครับ นี่นี่รอยเครื่องมือโบราณที่ ใช้ตัดนะครับอาจจะตัดพาดหรืออะไรเนี่ยจะมีให้ดูในความโบราณเห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหมครับอย่างนี้ใครมีรับเช่านะครับ